สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับการจัด tier list ดีไซน์คาเมนไรเดอร์ซึ่งวันนี้เราจะจัด tier list ดีไซน์คาเมนไรเดอร์ในซีรี่ย์Kabutoนั่นเองครับซึ่งเราจะไม่สนเรื่องบทหรือว่ามันจะกากกระจอกหรือว่าอ่อนด้อยแค่ไหนนะครับเราจะจัดแค่ว่ามันสวยมันเท่มันงามแค่ไหนนะครับก็ไปลุยกันเลย เปิดมาด้วยพระเอกของเราเลยนะครับนั่นก็คือ Kabuto นั่นเอง ซึ่งร่างแรกก็คือ Mask Form นะยังเป็นร่างที่ใส่เกราะอยู่ยังไม่ได้ cast off ซึ่งร่างนี้ผมชอบสีนะ มันก็คือ Kabuto แหละ แต่ผมว่าเหล็กอะไรมันดูทำให้แบบแข็งแกร่ง แต่มันก็ดูช้าไง ซึ่งตรงกับคอนเซปต์นะครับว่ามันจะดูช้ามากร่างนี้ ซึ่งผมให้ B แล้วกัน ผมว่าสีหรืออะไรในคอนเซปต์ผมว่าโอเค ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือร่างธรรมดานะ Rider Form ปกติเนี่ย ร่างนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะ basic แล้วผมว่าสวยนะ คือสีอะไรแดงดูเท่ดูมีเขาอะไรมันดูรวดเร็ว เหมือน The Flash อะไรมานะสีแดงอ่ามันดูเร็วมันดูคล่องตัวนะครับ ผมให้ A เลยแล้วกันนะ ผมค่อนข้างชอบเลยเดียว ส่วนร่างต่อไปเนี่ยโอ้โห เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนนะครับ นั่นคือ Hyper Form Hyper Form อันนี้ก็ยังเป็นร่าง Hyper Form ปกติอยู่นะครับ ผมว่าผมชอบร่างนี้มาก มันดูสวยนะ ดูเกราะอกอะไรดูดี ซึ่งไอ้ตรงเขาด้วงกว่างอะไรเนี่ยมันผมว่าสวยกว่าเดิมนะ ดูดีอ่ะ คือคือดีอ่ะนะไม่รู้จะพูดอะไรเยอะคือมันคือดีอ่ะดูว่าเกาะอกเนี่ย อย่างที่ผมบอกเลยผมว่าสวยนะ ลวดลายอะไรดูดี ผมว่า S เลยแล้วกัน ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือ Hyper Form นะ แต่เป็น Clock Up ไงเออ รอบแรกกับผมไม่คิดว่ามันจะทำอย่างนี้ได้นะ ผมว่าไอเดียตัวนี้เจ๋งนะ โดยการที่แบบ เออเกราะอกตรงกลางเนี่ยสามารถแยกออกมาเนี่ย แล้วก็มีด้านในเป็นแบบสีเหลืองทองอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยเท่ว่ะ ยิ่งตรงแขนตรงขาเนี่ยที่ที่มันมีแบบเหมือนคล้ายปีกกันมาเนี่ยผมว่าเฮ้ยอันนี้เจ๋ง ผมว่าอันนี้ดูดี ไอเดียดีแบบโอ้โหสุดอะแต่รอบแรกผมก็ยังตอนเห็นยังรู้สึกแปลกๆนะ แต่พอดูไปดูมาว่า เอ้ย เข้าท่าว่ะ เท่ดี งั้นผมให้กู๊ดเลยแล้วกันนะ ถือว่าเริ่มต้นสวยนะสำหรับคาเมนไรเดอร์ในซีรีส์เรื่องนี้ ตัวต่อไปนะครับนั่นคือคาเมนไรเดอร์เดอะบี ซึ่งมีสองร่างนะครับ ร่างแรกก็คือ Mask Form ผมจะแปลกไหมถ้าผมบอกว่าผมชอบร่างนี้นะ ผมว่ามันมันดูแปลกแล้วมันสวยอะผมชอบส่วนหัวมันที่มันเป็นแบบเหมือนรังผึ้งอะไรเงี้ย แล้วก็ยังมีตรงรังผึ้งเลยตรงอกเนี่ย ผมอาจจะแปลกนิดนิดนึงนะที่ชอบเงี้ย เพราะมันเป็นตัวที่คนไม่ค่อยพูดถึงนะ แต่ผมแค่ขัดใจตรงสีตรงเกราะอกมันนะที่มันมีรังผึ้งสีเขียวอะไรเงี้ยผมว่ามันดูแปลกๆ แต่โดยรวมผมชอบร่างนี้มากเลยนะ อาจจะอวยไปนิดนึงเพราะว่ามันมันแปลกอ่ะมันมันแปลกเออ ผมให้ A แล้วกันนะ อาจจะขัดใจใครหลายคนแต่ว่าความคิดส่วนตัวนะครับ ส่วนต่อไปเป็นร่างที่ cast off แล้วคือร่าง Rider Form ร่างนี้ผมก็ว่าดูดีนะ ลายอะไรดูสวย ผมว่าจุดเด่นเลยคือสีของตัวที่ผมว่าสวย ที่มันเป็นสีทองแล้วก็เกาะไหล่ก็จะมีสีเงินตัดอะไรโอ้ยดูดี ส่วนหัวก็เป็นผึ้งแหละก็ดูดี เออ มีลายดำตัดอะไรก็ผมว่าตัวนี้สวย ยิ่งผมชอบไอ้ตรงแขนมันเลยที่มันเป็นสติงใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเข็ม เออ ผมให้ A เหมือนกันเลยแล้วกันนะ อาจจะแปลกนิดนึงนะ แต่ผมผมค่อนข้างชอบดีไซน์ตัวนี้ วู้ ตัวต่อไปเลยนะครับก็คือคาเมนไรเดอร์เดรกโอ้โหผมเกือบลืมตัวนี้ไปนะถ้าไม่ได้จัด tier list นี้ผมก็จำไม่ได้นะตัวนี้ ก็เปิดด้วยร่าง Mask Form นะครับผมว่าร่างเนี้ยผมว่าสีสวยนะผมว่าอะไรทุกอย่างดูดีอ่ะผมชอบส่วนหัวมากนะสำหรับตัวนี้ผมว่าดูดีนะสำหรับ Mask Form อ่ะ อะไรเกราะอะไรผมว่าโอเคยิ่งโทนสีน้ำเงินอะไรเนี่ยเนี่ยผมว่าสวยร่างนี้ผมให้ A เลยแล้วกันนะแหม Mask Form ผมว่าดูดีนะดูดี แต่ร่างต่อไปเนี่ยร่าง Rider Form เนี่ยผมตรงๆเลยนะผมไม่ชอบร่างนี้เลยนะเพราะว่ามันเหมือนแบบเป๊ปซี่แมนอะ <laughs> เออทุกคนรู้จักเป๊ปซี่แมนไหมเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ยืนข้างกันนะผมผมว่าผมไม่ค่อยชอบร่างนี้สักเท่าไหร่นะ ผมโอ้โหตรงเกาะอกอะเออที่ผมไม่ชอบที่มันเป็นแหลมๆตรงไหล่อะไรผมว่าผมผมไม่ซื้อนะตอนนั้นผมไม่ชอบ แต่ยอมรับว่าส่วนหัวเท่นะส่วนส่วนหัวค่อนข้างเท่มากเลยแหละ เออผมให้ C แล้วกันนะผมว่าโอ้โห ไอตรงอกเนี่ยว่าผมผมผมไม่ซื้อเลยอันนี้ผมไม่ชอบเลยผมให้ C แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับก็คือคาเมนไรเดอร์ซาซอสโอ้โหถึง บทของตัวนี้จะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคนนะแต่บอกตรงเลยว่าผมไม่ชอบร่าง Mask Form เลยนะ Mask Form ผมว่ามันดูรุงรังอ่ะมันมีสายฟงสายไฟอะไรเงี้ยมันดู เกะกะมากเลยนะ โทนสีก็แปลกๆอ่ะไอ้เกาะมันอ่ะที่เป็นสีส้มออกน้ำตาลอะไรเงี้ยว่าเอ้ยมันพอมันอยู่กับสีม่วงแล้วมัน ผมว่าไม่ work อ่ะผมว่าไม่สวยเลยเอาจริงนะ ผมให้ D เลยแล้วกันอ่ะจะขัดใจใครหลายคนไหมก็ขอโทษด้วยนะแต่ผมไม่ชอบร่างนี้จริง แต่ร่างต่อไปเนี่ยโหบอกเลยว่า Cast Off และเท่มากนะสำหรับร่าง Rider Form เนี่ยผมว่าโทนสีเนี่ยผมว่าดูดีมากนะที่เป็นสีม่วงสีเงินแล้วก็สีดำเนี่ยว่าเอ้ยเท่ว่ะโดยเฉพาะตรงเกราะ เกราะอ่ะส่วนตัวอะไรเงี้ยเอ้ยผมว่าเท่ มันคือแมงป่องเออใช่มันเป็นคอนเซ็ปต์แมงป่องใช่ไหมสำหรับตัวนี้ผมว่าสวยนะลวดลายอะไรดูดี ยิ่งส่วนหน้ากากแต่ส่วนหัวถือว่าโคตรเท่เลย ดูดวงตาดวงตาอะไรเงี้ยเท่ลายอะไรดูดีหมดอะยิ่งไอ้ จะงอยออกมาตรงด้านบนหัวหรือว่าสวยโอ้โหผมให้ S เลยแล้วกันนะอื้อหือ โอ้โหอยู่กักดีมา S เลยขอแค่ cast off แล้วพี่เขาก็หล่อเลยนะสำหรับคาเมนไรเดอร์ซาซอส วู้ มาถึงนะครับสำหรับพระรองของเรานั่นเองนะคือคาเมนไรเดอร์กาแท็ก สำหรับร่าง Mask Form เนี่ยที่ยังมีเกราะอยู่เนี่ยผมค่อนข้างชอบโทนสีแล้วก็ดีไซน์ของเกราะนะผมว่ามันค่อนข้างจะดูดีอะไอเกราะไหล่ผมผมว่าถึงมันจะดูเอ่อช้าไปหน่อยแต่ผมว่าเอ้ยมันมันดูโอเคมันดูเท่ แต่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบส่วนหัวนิดหน่อยเอออันนี้อาจจะส่วนตัวนะแต่ผมค่อนข้างชอบส่วนที่เหลือเลยไม่ว่าจะเป็นเกราะไหล่เกราะอกหรือว่าแขนอะไรผมว่าโอเคนะผมให้ A เลยแล้วกันนะ อ่า ถึงอาจส่วนหัวจะดูแปลกๆนิดหน่อย แต่ก็อยู่ระดับ A ได้นะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือ Cast Off ออกมานะครับ ก็จะเป็นร่างปกตินั่นเอง ผมชอบร่างนี้นะ ผมชอบส่วนหัวนี่มาก ผมว่าเป็นหนึ่งในไรเดอร์ที่เขาเนี่ยค่อนข้างจะสวยมาก เลยนะครับ เพราะว่าแหมเขาสองอันนะนะ ซ้ายขวา ซ้ายทีขวาที ผมค่อนข้างจะสวยแล้วก็เท่มากทีเดียว ส่วนเกราะอกเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆ Kabuto แต่ผมชอบตรงที่มันมีสี อ่า สีทองอ่ะ เป็นลายมาตัดนิดหน่อย ผมว่าสวยอะไรตรงนี้ผมว่าดูดีกว่า Kabuto ซึ่งผมให้ S เลยแล้วกันนะ อ่า ยิ่งมีใช้ดาบคู่ด้วยเนี่ยผมค่อนข้างจะถูกใจเลยทีเดียว แต่ร่างต่อไปเนี่ยร่าง Hyper Form นะที่ แหมได้เห็นครั้งเดียวจริงๆผมรู้สึกไม่ค่อยชอบเลยนะ อ่า เพื่อนอาจจะงงว่า เอ้ยตะกี้ร่างที่ยังชอบเลยแต่ทำไมเปลี่ยนไวจัง ผมรู้สึกว่า เขามันดูใหญ่ไปนะ มันใหญ่มากเลยล่ะ จริงคือมันมันมันใหญ่จนผมไม่ชอบอ่ะ เออ ผมเสียดายนะเพราะผมชอบเกราะอกของร่างนี้มากเลยนะ ทั้งสองอันเลยนะ ผมชอบเกราะอกมาก สีแดงกับทองเพราะเอ้ยสวย ลายทองอะไรก็ตัดมาดูค่อนข้างสวย เอ้ยแต่เขาเนี่ยผมว่าไม่ผ่านจริง ผมให้ B เลยแล้วกันนะ ขอโทษทุกคนจริงๆครับ แต่ผมต้องให้ B อะล่ะ โอ้โหสำหรับสามตัวต่อไปนะครับ มาจาก The Movie นะ ก็เปิดมาด้วยตัวแรกก็ Kamen Rider Ketaros ใช่ไหมไอตัวสีที่เป็นทองแดงเนี่ย เออผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะไอไอสองตัวเนี้ยไม่ได้ดูนานนะ ก็คือตัวนี้ผม <laughs> ว่าโอ้โหมันมันดูขี้เกียจนะสำหรับเอาเอารวมๆนะดีไซน์สามตัวนี้ผมว่าค่อนข้างค่อนข้างขี้เกียจนะดูคุณดูเกาะแบบส่วนส่วนอกดิผมว่า มันก๊อปกันทั้งนั้นเลยแค่เปลี่ยนสีอะยิ่งไอสองตัวนี้นะสีเงินกับไอทองแดงเนี่ยมันแค่แบบเปลี่ยนแค่สีแล้วก็แค่หัวแค่นั้นเลยเออเพราะว่าเกาะไหล่อะไรก็เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะผมว่าสูตรหัวค่อนข้างเท่นะ อืมแต่มันดูขี้เกียจอะผมให้ B แล้วกัน มันเหมือนกันเป๊ะเลยสองตัวเนี้ย แต่สำหรับ Last Boss ใน The Movie อะสำหรับ Kamen Rider Caucasus เนี่ย ผมว่าเฮ้ย เท่นะไอ้ส่วนหน้ากากผมว่าโคตรเท่เลย ที่เป็นแบบสีทองแล้วไอ้ตรงตาเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหมว่าพอมันอยู่ด้วยกันมันสวยนะ ยิ่งไอ้ตรงที่มัน อ่าตรงที่คล้ายๆหนวดอะเออที่มัน แยกออกมาด้านซ้ายขวาว่าเอ้ยเท่ ดูดี คือมันเหมาะกับการที่เป็น last boss อะเออต้องพูดหลายรอบนะเพราะมันเป็น last boss ที่ค่อนข้างน่าจดจำ สำหรับใน The Movie นะเออ แล้วก็เกาะไหล่มันก็อาจจะดูแตกต่างจากไอ้สองตัวตะกี้นิดนึง ผมว่าค่อนข้างโอเคดูดี ผมให้ A ละกันนะ อ่า แหม่ถ้าตะกี้ว่าย้อมแมวก๊อปวางนะ อันนี้คือยิ่งกว่าเลยนะ เพราะว่าไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับสำหรับคู่หูคิกฮอปเปอร์กับพันช์ฮอปเปอร์ใช่ไหมอ่า คือตัวก่อนเขายังเปลี่ยนส่วนหัวอะไรอย่างนี้นะ แต่อันนี้เปลี่ยนแค่สี เออ เปลี่ยนแค่สีเลยจริงๆไม่ไม่ไม่มีอะไรต่างกันเลย เปลี่ยนแค่สี แต่ผมว่าดีไซน์ค่อนข้างที่จะเท่นะ เออ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมค่อนข้างชอบดีไซน์นะ ผมว่าค่อนข้างดูเท่เลย แต่พอ เห็นปากมาแล้วเนี่ย เออ หน้ากากมันจะมีไอ้ส่วนที่คล้ายๆปากใช่ไหมแต่ด้วยผมว่าโอ้โห จบเลยอะดีไซน์ที่มาได้เท่แต่โดนตรงนั้นตัดไปอะเออ แต่ผมว่าผมว่ามันไม่ได้แย่นะ เออ โดยส่วนตัวสีเขียวเนี่ยผมว่าดูดีเลยไอ้คิกฮอปเปอร์เนี่ยผมว่าสีค่อนข้างจะดูเท่เลย อ่า แต่ผมให้ B แล้วกันนะ มันดูขี้เกียจมันดูก๊อปวางอะเออ จริงๆ เออ ก็ตัวต่อไปนะครับก็คือดาร์ค Kabuto โอ้โห ช่วงนี้คือซีรีส์นี้ชอบย้อมแมวนะ เออ ชอบตัวเดิมเปลี่ยนสีสำหรับร่างอันนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรพูดกันนะครับ ก็แค่ เออ เหมือน Kabuto เป๊ะ แค่แบบเปลี่ยนสีตรงส่วนตาเป็นสีเหลือง เออ แต่ร่างนี้เนี่ยก็เหมือน Kabuto เลย ผมว่าผมให้ A เหมือนกันด้วยอะไม่ต้องลุ้นเลยเลย แต่ผมว่าลายลายค่อนข้างเท่นะ อ่ะอันนี้ส่วนตัวเลย มันจะมีลายเพิ่มมาตรงเกราะอกใช่ไหม สีแดงๆเงี้ย ผมว่า เอ้ยอันนี้ดูดี แต่ มันมันก็ Kabuto อะ เออ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ ผมว่าก็ตามมันแหละ เท่ากันเลยสำหรับ Kabuto กับดาร์ค Kabuto นะครับ โอกะว่าจะไม่จัดนะ แต่ไหนๆก็มาอยู่ใน list นะสำหรับไอ้พวกทหารไอ้พวกกิกกี้พวกเนี้ยนะ เออผมไม่ C เลยก็ได้อะไม่ต้องมีอะไรมากนะ อ่าไหนๆก็มันอยู่ดีแล้ว ก็ขอพูดถึงหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าผมว่าเอ้ยดีไซน์มันก็ดูดีนะสำหรับ อ่าไอ้พวกหน่วยอย่างเงี้ย ปกติหน่วยพวกนี้มันจะเป็นแบบคนทหารอะไรธรรมดานะ แต่ว่าอันนี้มันดูไฮเทค มันดูมีอุปกรณ์อุปกรณ์เลยผมก็อ่ะอยู่ C ก็ได้ โอ้อยู่เท่าเด็กเลย เด็กนี่เศร้าเลยนะ อย่างเงี้ย โอ้โห จบกันไปแล้วครับสำหรับการจัด tier list ในซีรีส์คาเมนไรเดอร์ Kabuto ซึ่งย้ำอีกทีนะครับว่าอันนี้เป็นการจัดแค่ดีไซน์เท่านั้นนะ ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องบทหรือว่า ความเก่งอะไรเลยอ่ะ ซึ่งก็ขอโทษนะถ้าจัด tier list ไม่ตรงใจใครหลายคนเพราะว่านี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะ เพื่อนๆอาจจะขัดใจกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ก็คอมเมนต์กันได้ครับว่าอยากให้ตัวนี้อยู่ควรจะอยู่ tier นั้นนะ เอออย่าควรตัวนี้ควรอยู่ tier นู้น tier นี้ควรอยู่ต่ำกว่านี้ควรอยู่สูงกว่านี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมก็อยากฟังความเห็นของทุกคนนะเพราะว่านี่ก็เป็นซีรีส์ขวัญใจคนไทยหลายๆคนเลย เออ ก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นอะไรรอดูได้นะครับ น่าจะมาวันอาทิตย์นี้แหละนะ อ่า เจอกันครับทุกคน